สวัสดีค่ะ ช่องพลายทองเงินนะคะ
ครับสวัสดีครับผม
วัน นี้นะคะ เรากำลังจะมุ่งหน้าไป
บ้านสะอึงนะครับผมอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับผม งานเร่งงานด่วนครับวันนี้ครับผม ปานไม้ก็มาบอกตอน6 โมงกว่าครับบอกว่าไปแห่งานนะครับ
ว่าเจ้าภาพนะคะต้องการช้างเพิ่มนะคะ
ครับผม นี่ก็จะ อะไรเนาะจะ ยุ่งหน่อยนะครับวันนี้นะครับ ทั้งตัดหญ้านะครับผม แล้วก็
เพราะว่าไม่ได้เตรียมตัวไปก่อนนะคะ ก็ต้องรีบ
ครับ
ตัดหญ้าเสบียงอาหารของพ่อใหญ่นะคะ
แต่เช้านะครับผม
แล้วก็ อาบน้ำเสริมหล่อให้พ่อใหญ่นะคะ ใช้เวลาแบบ เร่งด่วนนะคะ
เร่งด่วนนะครับวันนี้นะครับผม
เดี๋ยวว่าตอนไปถึงงานจะถ่ายให้ชมอีกครั้งนะคะ
ว่าจะทันงานกันไหมเนาะ
จะไปทันงานหรือเปล่านะคะ
ครับผม วันนี้ก็กำลังเดินทางนะครับผม ก็ฝนก็ ตกในลิ้นนะครับผม ทั้งคืนนะครับผมนะครับ ก็กำลังเดินทาง
มาถึงนะคะ เขาก็แต่งตัวกันแล้วนะคะ
โอ้งานด่วนงานเร่งมาเลยครับผม อียา
ดูพี่ขวัญนะคะ ก็แต่งตั้วแล้วนะคะ
โอ นึกว่าพี่ขวัญไปงานกฐิน ที่บ้านสายสองจิกเด็ก
ก็แต่งองค์ทรงเครื่อง
เดี๋ยวแท้ก็มางานด่วนอะไรอยู่วะดิ
เส ร็จเกือบทุกเชือกแล้วนะคะ
ฮะ แม่นเหรอ โอ้ อันนี้เรางานด่วนงานเร่งมาครับผม
ควาน มีที่จอดรถไหมคะนี่
เพราะว่าไปข้างหน้าครับผม
อ๋อค่ะ ก็ต้องรอให้
รอพี่ขวัญแต่งตัวก่อนนะครับผม
พี่ขวัญแต่งตัวเสร็จก่อนนะคะ เกือบจะไม่ทันแล้วนะคะ
ครับ มาถึงเขาก็แต่ง ตัวรอแล้วนะครับผมเรากำลังมาถึงนะครับผม ก็ว่าก็โอเคอยู่นะครับผม วันก็ได้นี่ โจทย์ที่ไหม
โอ้หลายเชือกนะคะ ก็ ที่กำลังแต่งอยู่พลายนิ้งหน่องนะคะ
โอ้ จับไม่ได้จับมา จีบอกกูดิ
ส่วนข้างหน้านี้พลายอะไรคะควาน
พลายชุมพลครับผม
พลายชุมพลนะคะที่อยู่ข้างหน้า
พลายทองเงินนะครับมาอะไรเนะ
ไหน
นี่ไม่ใช่พลายทองเงินพลายทองเงินนะครับผม
ทองเงิน
ทองเงินของควันลืมนะครับผมคน
อ๋อทองเงินของควานเหลิมนะคะ เดี๋ยว
ในบุญที่จะบุญที่ไหน
ขออนุญาตแต่งตัวให้พ่อใหญ่ก่อนนะคะตอนนี้นะคะก็ แต่งตัวให้พ่อใหญ่เสร็จแล้วนะคะ ก็ช้างอีกหลายๆเชือกก็ เสร็จแต่งตัวเสร็จเหมือนกันนะคะ พ่อใหญ่ของเราก็ ยืนกินหญ้าอยู่นะคะตอนนี้ก็รอขบวนอยู่นะคะรอเวลาแห่ค่ะ พ่อใหญ่เกือบจะมาไม่ทันแล้วนะคะ ก็ทันอยู่นะคะก็แบบทันแบบ เร่งด่วนเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็รอ เวลาแห่อยู่นะคะ ค่ะขบวนก็คงจะเริ่มตั้งที่วัดนะคะ <laughs> ควานของพ่อใหญ่นะคะ ควานเหลนนะคะ มาทันอยู่นะคะพ่อใหญ่วันนี้ ช้าง ที่แห่งานวันนี้ก็มาครบทุกเชือกแล้วนะคะจะพามาดูเชือกที่ เห็นอยู่ข้างหน้านี้นะคะ พลายคำเมืองแห่งดงสายทองนะคะ กำลังแต่งตัวให้กับพ่อพลายอยู่นะคะ
นะครับ คุณ อัมมาลาธรรมสานะครับก็
งายาวมากเลยนะคะพลายคำเมือง
ลงทานหรือว่าบริจาคน้ำดื่มนะครับ10 ลัง ร้านเจ็ดท่าตูมนะครับ เป็นกระเพาะปลานะครับแล้วก็มี คุณทวีโพไทย
เดี๋ยวไปดูอีกเชือกหนึ่งนะคะ
เป็นเชฟนะครับเป็นเชฟใน ชุมชนของเราเองนะครับ
งายาวๆขาวๆอยู่ข้างหน้านะคะ
ซึ่งให้บริการชุมชนของเราตลอดนะครับวันนี้ก็มาร่วมเป็น
พลายสักใบนะคะ
โรงทานเชฟนะครับ คุณทวีโพไทย
นี่ก็ควานไม้นะคะกำลังแต่งตัวให้อยู่นะคะ
คุณทวีสินมานะครับ
ดูงาค่ะยาวมากเลยค่ะจะถึงพื้นแล้วค่ะ
หลาน เป็น กาแฟนม
พระเอก ของงานนะคะงายาวทั้งสองเชือกนะคะ
นะครับก็ร่วมเป็น หอตะผ้าลมทานในวันนี้สำหรับคุณพันนีหิมมานะครับพร้อมครอบครัว
วันนี้ช้างทั้งหมดก็ 12 เชือกนะคะ
นะครับซึ่งเป็น ร้าน
พ่อใหญ่เชือก
ในหมู่ 5นะครับรับตัดเย็บหรือว่าตัด
ที่ 12 นะคะ งานด่วนนะคะพ่อใหญ่
เสื้อผ้า ทุกชนิดนะครับ
ค่ะตอนนี้นะคะช้างทุกเชือกนะคะก็ เข้ามาภายในบริเวณวัดแล้วนะคะ ก็รอขบวนอยู่นะคะตอนนี้ รวมตัวกัน 12 เชือกแล้วนะคะ นะคะพลายนิ่งหน่องนะคะ เชือกนั้นชื่ออะไรนะคะ ชื่ออะไรคะควาน ชื่อ
สวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกคน
ค่ะ ค่ะชื่ออะไรคะ
ครับพายโจ้ครับ
ชื่อ โอ้พายโจ้นะคะ
ครับผม พายโจ้ร้อย
วันนี้มีแต่ช้างพลายนะคะ ชื่อพลายอะไรคะ
ไม่ต้องดีครับ
ค่ะพลายทองดีนะคะ แต่งองค์ทรงเครื่องทุกเชือกนะคะวันนี้
ก็เป็นภาพที่น่าอนุโมทนา
พลาย
การไป
ขวัญเมืองนะคะ
ที่
พลาย
โอ้สี่ขวดครับ
กับพลาย ควานเล็กนะคะ ทางนั้นก็ควานช่อง น้องบ่อพลอยนะคะ พลายอาร์มนะคะ เม่นเทควาน ถึงไหมอาร์มเม่นเท
ครับผม พายน้องอาร์มครับ
พลายน้องอาร์มนะคะ พลาย คำเมืองนะคะงายาว
ต้องมาห่าง
ดูงานะคะยาวมากนะคะ พลายสักใบกับควันไม้นะคะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ ได้เป็น
นายที่พูด
ที่ใจจริงๆเลย
กันได้เรา ช่วยกัน
น้องตาเป็นกุศล
ไปเหรอ
จะดูงานบุญทินสู้ให้งานเด้อสู้เลย
พระครูบาของเรา
ว่าเจียง500
วันนี้
ว่าเจียง5,000ลบล้อ
หน้าที่ที่ก็ได้
เลือกซื้อบ้าเลือกว่าเลย500
ก็ ที่ก็จะ
พ่อใหญ่นะคะ
เรื่องของ เรียบร้อยก็
พ่อใหญ่ของเรานะคะพลายทองเงิน นะคะพ่อใหญ่ ข้างหลังนี่น่าจะเป็นพลายบุญทุ่มนะคะ นะคะพลายบุญทุ่ม แล้วก็พลายทองเงินนะคะ ทองเงินเล็กนะคะของควานเหลิมนะคะ ข้างหลังนี้ใครเอ่ย พ่อพลายทองผาภูมินะคะ พอวันนี้ก็ ตอนนี้นะคะก็รอขบวนอยู่นะคะรอเวลานะคะ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดแชร์กดไลค์นะคะกด Subscribe กดกระดิ่งในช่องพลายทองเงินด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ